สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ มาดูพระ นะครับนะเป็นพระปิดตานะครับ ของหลวงปู่แก้วนะครับนะวัดเครือวัลย์นะครับเนาะ องค์ราคาเป็นร้อยล้านว่างั้นนะครับนะ แต่ผมไม่เอาถึงนั้นหรอกนะครับนะถ้าพูดถึงผมผมจะปล่อยนะครับเนาะ จริงๆครับจริงๆขอแค่ห้าสิบล้านเท่านั้นแหละนะครับ เนี่ย ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวจะให้ชมนะครับนะ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับใน ทั้งหมดนะครับนะเกจิที่ เป็นพระปิดตาเนี่ยนะครับนะ ไม่มีใครสู้ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ได้นะครับนะพุทธคุณสูงกว่าทุกองค์ว่างั้นเถอะนะครับเนาะอันอันนี้เขาเขาพูดกันไว้นะครับนะ คน แก่รุ่นพ่อรุ่นแม่นั่นแหละนะครับเนาะ อย่างนี้เลยนะครับนะลักนะครับลักต้องเป็นลักแบบนี้นะครับนะลักไทยต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดำนะเก่านะครับ ลักเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับนะเวลาเขาหลุดล่อนออกไปเขาสึกไปเขาก็จะออกเป็นสีน้ำ น้ำตาลไหมนะครับนะ หลังแบบนะครับหลังแบบ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับหลังแบบ ก็ มีอยู่องค์เดียวนะครับเนาะ อย่างอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับนะ เป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับเนาะเห็นแต่ คนแก่เขาบอกไว้นะครับนะพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายนั่นแหละนะครับคนแก่เขาบอกไว้ว่าเป็นว่านร้อยแปดไม่รู้เป็นว่านอะไรนะครับเนาะ เนี่ยผมว่าดูแล้วจะเป็นลักษณะแบบ เวลาเขาลงรักเนี่ยรักจะระเบิดออกนะครับเนาะอย่างเงี้ยหลุดล่อนออกไปนะครับนะ เนี่ยหลังแบบนะครับนะ องค์นึงเป็นร้อยล้านเลยนะครับผมเห็นในคลิป YouTube เนี่ยนะครับนะ เขาลงไว้หน้าปกเขาน่ะนะครับจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับเนี่ย เนื้อจะอิ่มเป็นมันเลยลักษณะอย่างเงี้ยดูเหมือนกับ เป็นรอยเหมือนกับเป็นรอยลายนิ้วมือนะครับเนาะเนาะ นี่ให้ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับนะ เขาจะเป็นแบบนี้แหละนะครับของ เซียนแต่ละคลิปเป็นร้อยล้านนะกับแบบนี้แหละนะครับ เป๊ะพิมพ์เดียวกันเลย อืมนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่อะนะครับ แต่ก็คงจะเป็นพิมพ์ใหญ่นั่นแหละนะครับนะเป็นเนื้อว่านเพราะว่า เอ่อ ผมก็เห็นอย่างเงี้ยมีองค์เดียวอย่างเงี้ยนะครับนะปู่ย่าตายายเก็บให้แบบเนี้ยนะครับ ให้ชมชัดๆเลยนะครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเท้าอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นหูนะครับนะเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยเป็นหูนะครับนะ อันนี้ก็เป็นมือนะครับมาปิดหน้านะครับอย่างเงี้ย สองมือปิดหน้านะครับนะ พุทธาสูงนะครับนะเห็น พ่อบอกแบบนั้นเนาะครับเนาะ กับกับปู่เพราะว่า ร้อยกว่าปีแล้วนะครับนะเนี่ย เออ <laughs> คิดเอานะครับเนาะ หลังหลวงปู่โต สิบกว่าปีอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดปีอ่ะนะครับนะเห็น ประวัติเขาว่าไว้แบบนั้นเนาะผมก็ไปศึกษาเพิ่มนะครับนะ ห่างหลวงปู่โตสิบเจ็ดสิบแปดปีนะครับนะรุ่นน้องกันแหละเนาะครับเนาะ แบบนี้เลยนะครับนะ อ่าทีแล้วนี้ลงผิดนะครับนะดันไปบอกหลวงปู่ยิ้มพูดผิดนะครับเนาะ ทีนี้ไม่ผิดละนะครับนะ <laughs> หลวงปู่แก้วนะครับหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับนะ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับนะรักรักไทยรักเก่าอ่ะพยายามดูรักให้ดีๆนะครับนะเหมือนกับติดอยู่กับหลวงพ่อเงินนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ แต่นั้นติดโลหะนะครับแต่นี่ติดเนื้อว่านแบบเนื้อว่านนะครับน่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ว่านเนี่ยเขาจะต้องเอาไปตากในในในร่มนะครับนะเวลาเขาชุบลักเนี่ยลักเนี่ยนะครับไม่ใช่จะไป ชุบลักแล้วไปตากแดดไม่ได้นะครับ เนี่ยจาก ที่ศึกษามาแล้วก็ปู่ย่าตายายเขาก็บอกไว้ก็ก็กลงกันนะครับนะลักเนี่ยเวลาเขาลงลักเนี่ยเขาจะไปตากแดดไม่ได้ต้องตากในร่มนะครับนะมันมันจะเหมือนกับลักษณะคล้ายๆยางมะตอย เนาะ ถ้าตากกลางแดดมันก็จะเยิ้มนะครับนะ ชัดเจนละมั้งก็เอาประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่อย่างนี้เลย ขอบคุณครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับนะ หาไม่หาไม่เห็นง่ายๆละนะครับ อ่าก็มีแต่ช่องผมนี่แหละนะครับนะ ท่านถึงจะได้ชมของแท้นะครับเนี่ย บางคนก็บอกโน่นนี่นั่นนะเอาไปขายได้บอกว่า อะไรก็จะขายอย่างเดียวเลยเหรอเนาะน่าจะเก็บไว้รักษาเนื้อรักษาตัวบ้างถูกต้องไหมครับเออขายนี่ไม่นานเงินหมดนะแต่นี่ไม่หมดนะครับพุทธคุณนะครับเนาะ ครับประมาณนี้ครับผม